วันนี้เราพาลงมาที่ร่องถั่วฝักยาวนะครับ ก็มีบางส่วนที่เป็นฝักแล้ว แล้วก็จะมีบางส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรแขนงหรือยอดเขาเนี่ยเลื้อยลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บเขาขึ้นไปพาดกับตะข่ายข้างบน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงจะดังหน่อยนะน้องตัดหญ้าทีเนี้ยมันจะมี อีตัวยอดหรือตัวแขนงตัวเนี้ยฮะเห็นไหม เขาเลื้อยลงดินใช่ป่ะ เราก็มีหน้าที่ที่จะ พาเขาเนี่ย ขึ้นมาสอดแทรกอยู่บนตะข่าย ให้เขาเลื้อยอ่ะนึกออกไหมคือนำทางเขา แบบนี้ จริงๆโอ้ต้องเอาเชือกมาด้วยเนี่ยฮะ เก็บเขาให้เขาพาดขึ้นไปข้างบนแบบนี้ลักษณะนี้ว่าน้องๆจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้วมีฝักพอออกดอกใหม่ๆเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม พอสักพักหนึ่งเนี่ยดอกเขาจะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็นี่เขาก็ มีฝักถั่วให้เราแล้วเห็นไหมเห็นเปล่า นี่นะครับจากต้นกล้าเล็กๆแล้วเขาก็เริ่มโตแล้วพอเขาเลื้อยเขาเป็นแขนงเนี่ยเราก็จับเขาพาดตามตะข่ายอย่างนี้เขาก็จะขึ้นเป็นละตั้งตรงลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม ก็มีเริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ นี่เลยติดตามต่อไปเดี๋ยวเราได้เก็บขายละดอกจะเป็นประมาณนี้ นี้นะครับทำเกษตรก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่หลักๆแล้วคือมันจะใช้ค่อนข้างใช้ความอดทนแต่ว่าเราจะภูมิใจที่เราเนี่ย <laughs> เห็นตั้งแต่มันเป็นต้นเล็กๆต้นกล้าแล้วเราปลูกแล้วมันก็ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่น่าเกินอาทิตย์นะฮะก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ